อ่ะเนี่ยทุกคน กลับมาละนะผมกลับมาทำคลิปละอ่ะเนี่ยคุ้มกว่าให้เห็นนะถ้าใครจะเติมแพ็คเนี่ยมาดู คุ้มกว่าให้เห็น ยังไงก็คือคุ้มกว่าแบบ ไอ้เติมอันนั้นอะคุ้มกว่ามาดูนะ ข้อเสนอ Limited เนี่ย เอ้ยมานี่ก่อนดาวดังย้อนยุคก่อนเนี่ยถ้าใครอยากจะเติมแพ็คมาตรฐาน 1,000 FIFA Point มันจำกัด10ครั้งนะดูนะ นี่นะจำกัด10ครั้งนะครับ อ่ะ ถ้าใครอยากจะเติมแล้วคุ้มกว่าแบบไม่เอาแพ็คมาตรฐานลด 50 เปอร์นะ มาเอาแพ็คมาตรฐาน 1,000 ด้วยเลยก็คือแนะนำมาที่แนะนำนี่แล้วก็ข้อเสนอ Limited เนี่ยคือ 10,000 FIFA Point ใช่ไหมเมื่อกี้ เราคือถ้าเราจะเติมแพ็คใหญ่ก็คือ 1,800 นะสำหรับคนงบน้อยหรือว่าไม่ก็จะเติม899แล้วก็จะเติมอีกแพ็คอะไรนึงให้มันครบ 10,000 ใช่ไหมล่ะ ทางที่ดีนะเรา อย่างนี้ดีกว่านะคือเนี่ย349เนี่ยคือได้ 3,000 ใช่ป่ะเอาตีไป350นะครับได้ 3,000 นะ ได้ 3,000 แล้ว179ด้านบนเนี่ย179ด้านบนเนี่ยอันเนี้ย อันนี้นะครับเนี่ย179ได้ 5,000 FIFA Point ก็คือบวก 3,000 เป็น 8,500 เอ้ยเป็น 8,000 FIFA Point แล้วนะครับคือ179บวก349เนี่ยผมตีไป180กับ350นะก็คือ530ได้ 8,000นะครับแล้ว800ก็ไอ้900เนี่ยได้แค่ 7,500 คือคุ้มกว่าแล้วนะแล้วคือมันได้ 8,000 ใช่ไหมล่ะเราก็ขาดอีก 2,000 เพื่อจะครบ 10,000 เพื่อไปเปิดแพ็คนั้นใช่ไหมแล้วก็มานี่ครับ99ครับแพ็คนี้ครับ ข้างๆ179บนครับได้อีก 2,500 นะคือทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยคือแค่630เองนะครับคือได้ 10,000 FIFA Point กับไอ้8 9ไอ้900เนี่ยได้แค่ 7,500 ก็คือว่าคุ้มกว่าแล้วนะครับแค่จะเติมแบบเยอะยิบยิบย่อยหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้มกว่าแล้วนะครับผม แต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะเติม มาตรฐานที่ลด 50% อ่ะมันคือ 2,500 ก็แค่เติม แพ็คไอ้เนี่ยไป นะแพ็ค อ้าวกดไม่ติดเนี่ยแพ็คเนี่ย179ไปนะครับหรือ99ก็ได้ครับ 2,500 โอเคก็ มาแค่นี้แหละคุ้มกว่าเห็นนะครับมาคำนวณให้ดูเฉยๆนะใครอยากให้ทำคลิปแล้วก็คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็มาทำ บายครับวันนี้เจอกันพรุ่งนี้สำหรับคลิปใหม่ครับผม กดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ นะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อลงคลิปปุ๊บจะได้แจ้งเตือนปั๊บดูก่อนใครเลยนะครับผมนะฝากเพื่อนๆ บอกทุกคนที่เป็นเพื่อนของเพื่อนอ่ะมากดติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับใครที่ชอบ FIFA Mobile ก็สามารถดูช่อง TC14 fifamobile ได้เลยนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ